สอนตีความท้าทายฮาแลนด์ด่านที่ 5 โยนผ้าขาวยอมแพ้ แก้วจะสอนตีอย่างละเอียด ฉะนั้นท่านผู้ชมไปตีจริง ลงแบบไปไว้ได้เลยนะครับ แก้วทดสอบแล้ว สามารถใช้เวลาเพียงแค่ 20 กว่าวินาที ก็ตีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน มาด้านขวานะครับที่เก็บทองคำให้ผู้ชมปล่อยยักษ์นักขว้างลงไปที่มุมเลย ปล่อยลงไป 2 ตัวนะครับ มันก็จะโยนบอลเข้าไปนะครับ แล้วก็จะโดนปืนใหญ่ด้านใน จากนั้นมาด้านล่างครับที่เก็บน้ำม่วง ปล่อยน้ำยาบ้าลงไป1ขวดครับ แล้วก็ปล่อยยักษ์นักขว้างลงไป2ตัวนะครับด้านขวา ด้านซ้ายนะครับจุดละ2ตัว ก็จะไปโดนเครื่องยิงหินพังลงไป ด้านล่างครับตรงนี้ใช้ยักษ์นักขว้างลงไป2ตัว เพื่อที่จะโจมตีกับด้านใน แล้วก็ ด้านซ้ายนะครับเราใช้ยาบ้าเหมือนเดิม ลงไปตรงกลางครับแล้วปล่อยยักษ์นักขว้างลงไป จุดละ2ตัวนะครับแบบนี้เลย ก็จะพังเครื่องยิงหินได้นะครับ แล้วก็ด้านซ้าย แล้วปล่อยยักษ์นักขว้างครับลงไปที่มุม2ตัวเลยนะครับแบบนี้ จากนั้นครับเราจะไปด้านบนกัน ก็จะไปด้านบนกันครับใช้อายาบ้าด้านนอกเลยนะครับ แล้วปล่อยยักษ์นักขว้างไป1ตัว มันจะโยนบอลไปโดนเสาลาวาด้านใน และเสาลาวาจะพังลงไป ไม่ต้องสนใจฐานแคนครับ เราปล่อยยาบ้าไปด้านขวา ปล่อยยักษ์นักขว้างเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะโจมตีกับ เสาลาวาครับ แล้วไปด้านบน ใช้แผ่นไหวไปที่บ้าน ปล่อยยาบ้าไปที่ลูกฟุตบอล แล้วปล่อยยักษ์นักขว้างลงไปนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้แล้วนั่นเอง โอกาสนี้แก้วขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ใช้โค้ดแก้วกล้ากดเติมเกม ไม่ว่าจะเติมในเกมหรือเติมในเว็บ ขอบคุณจากใจจริง แล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ